ขณะนี้เที่ยวบิน เก้าสิบสาม อยู่เหนือเพนซิลเวเนีย และยังคงลดเพดานบินลง ผู้อยู่อาศัยแถวนั้นรายงานว่าเห็นเครื่องบินบินต่ำกว่าปกติและเร็วมาก
มันไม่ใช่นิสัยของพ่อที่จะให้ใครมารังแกพ่อง่ายๆมาบีบคั้นพ่อมาบอกให้ทำอะไรตอนพ่อให้จนมุมจะทำอะไรไม่ได้เพราะพ่อไม่ใช่คนอย่างนั้น
เขาเป็นคนที่ดุดันเอามากๆฉันอยากจะเรียกเขาว่าเขาเอาจริงเอาจังเพราะเขาเอาจริงเอาจังกับหลายๆเรื่องในชีวิตแต่เขาก็เป็นคนที่ดุดันมากๆและเขาไม่เคยยอมแพ้ในทุกเรื่อง
ถ้าคุณทำให้แซนดี้โกรธคุณต้องระวังให้ดีเพราะว่าเธอเหมือนพายุลูกย่อมๆเธอมือหนักมาก เชื่อผมสิผมรู้ <laughs> เธอมือหนักมากเลยครับ
ในการต่อสู้แบบมือเปล่าไม่มีใครสู้เจเรมี่ได้ เขาได้เป็นยูโดสายดำตั้งแต่ คือแต่ไหนแต่ไรแล้วและเขาก็มีทักษะฝีมือดีมากและฉันเห็นเขาหักแขนคนในการแข่งขันยูโดด้วย ริชาร์ดจะต้องฟิต เขาออกกำลังกายอยู่เสมอเขาวิ่งเสมอแล้วก็ยกน้ำหนักด้วยเขาสามารถยกน้ำหนักได้จำนวนมหาศาลมาเป็นส่วนหนึ่งของการรักษากฎหมาย
เครื่องบินสามในสี่เครื่องในการโจมตีโดยพร้อมเพรียงต่อสหรัฐได้พุ่งชนเป้าหมาย ซีอาเจราและพวกนักรบศักดิ์สิทธิ์อยู่ห่างจากเมืองหลวงเพียง ยี่สิบสอง นาที
ทุกๆคนที่อยู่บน บนเครื่องดูเหมือนจะมีความคิดเหมือนกันในแง่เรารู้เรื่องทั้งหมดแล้วเรื่องราวทั้งหมดมันบอกให้เรารู้ว่านี่คือความหวังสุดท้ายของเรา เราจะต้องจัดการด้วยวิธีนี้
เราทำได้เราทำได้
เขาพูดว่า ผมจะให้ทุกคนโหวตดูว่าเราควรจะโจมตีมันไหม
เอาละที่รักเราโหวตกันแล้ว เราจะลงมือ เราจะอยู่ที่นี่เฉยๆโดยที่ไม่ทำอะไรไม่ได้
ฉันนึกถึงเขาว่าต้องเป็นแบบ เราปล่อยให้มันทำอย่างนี้ไม่ได้มันไม่มีทางที่เรื่องแบบนี้จะเกิดกับผมเพราะมันจะไม่เกิดกับผม เพราะผมคือผมและพวกมันเป็นใครเราต้องทำอะไรสักอย่างเพราะมันมักจะมีเรื่องของทีมเวิร์ก และเราจะต้องทำยังไงเพื่อเอาชนะพวกมัน
เขาร่วมมือกับทอมและ ทอดบิมเมอร์ และลุยส์นักกี้
เจเรมี่เกรกคือแชมป์ยูโด ผมคิดว่าลอเรนคงช่วยเหลือเต็มที่ ในการประสานงานใครจะทำอะไรเพราะเธอเคยฝึกเรื่องการใช้เครื่องมือแพทย์ฉุกเฉิน และผมมั่นใจ พวกเขาวางแผนกันเงียบๆเพื่อจะไม่ให้พวกนั้น รู้ว่า มีการวางแผนการอะไรอยู่
พวกเขาต้องร่วมมือกัน และไม่มีใครพูดว่าเราทำไม่ได้หรอกเราต้องอยู่เฉยๆ
แอนดี้เป็นนักบิน เขาคิดอะไรชัดเจน เขาเป็นคนใจเย็น และเป็นคนที่นิ่งมากๆ ฉันจึงเชื่ออยู่ในใจว่าความรู้และประสบการณ์ของเขาต้องใช้ได้
ผู้โดยสารและลูกเรือรวบรวมอาวุธ เอานี่อัดไปเลยอัดแล้วก็ใช้ส้อมเนี่ยพุ่งเข้าไปหามันเล็งที่ลูกตามันนะ จำไว้ ส่วนห้องครัวเต็มไปด้วยมีดและส้อมและยังสามารถต้มน้ำเดือดได้ทุกๆสี่นาที
เรากำลังต้มน้ำเอาไปสาดหน้ามัน คุณคิดอย่างอื่นออกไหมล่ะ
รถเข็นก็น่าจะเป็นอาวุธที่ดีเพราะว่า มันหนักเท่าไหร่นะสามร้อยหรือว่าสี่ร้อยปอนด์ผมคงไม่อยากไปยืนขวางถ้ามีใครเข็นมันมาเร็วๆผมอยากจะคุยกับใครเพื่อจะบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ย
เขาบอกฉันว่าพวกเขาจะรวมพลกันเพื่อจัดการคนที่มีระเบิด ฉันถามเขาว่าเขาแน่ใจนะว่าจะทำอย่างนั้น เขาว่ามาถึงขั้นนี้แล้วเขาต้องเสี่ยงดูเพราะว่าเขาไม่มี ทางเลือกอื่นอีก
เอาน้ำร้อนไปสาดมันเลย
นี่ใช้นี่เอา
พวกเขาเตรียมบุกห้องนักบินกันแล้ว หนูต้องไปแล้วค่ะ หนูรักแม่ค่ะ ลาก่อน
ฉันว่าลิสอาจจะอย่าอัดพวกมันนั่นแหละ เธอแบบว่าเธอจะไม่ยอมที่จะยอมแพ้โดยไม่ได้ต่อสู้อะไรเลย
โอ้ฟิลทุกคนไปชั้น first class กันแล้วอะ ฉันต้องไปแล้วบาย
สิ่งต่อไปที่ฉันได้ยินเขาหันไปทางคนอื่นและพูดว่าคุณพร้อมไหมมีเสียงตอบว่าโอเคแล้วเขาว่าก็ลุยเลย
พวกเขาอยู่ห่างห้องนักบินสี่สิบหลา พวกเขารู้ว่า คนสี่คนพร้อมมีดอยู่ข้างหน้า รวมทั้งยังอาจมีปืนและระเบิด
พ่ออยากจะเป็นวีรบุรุษเสมอ และเมื่อเกิดสถานการณ์เขาย่อมรู้ความเสี่ยง และวีรบุรุษย่อมปรารถนาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อช่วยคนอื่น แม้ว่ามันอาจจะต้องเสี่ยงชีวิตหรือสละชีวิตก็ตาม
ฉันว่าเขาพร้อมที่จะสู้และถ้ามันมีโอกาส ที่พวกเขาจะรอดออกมาได้ที่คุ้มค่าเขาจะเขาจะต้องสู้เพื่ออยู่รอด